Princess Cup Thailand 2023 งานแข่งขันกีฬาขี่ม้าแห่งปี จัดใหญ่ 11 วัน ช้อปชิมชิลเติมสุขส่งท้ายปี กับตลาด FLEA MARKET เข้างานฟรี เริ่ม 7 ธันวาคม 2566 นี้ ณ ฮอสการ์ดคลับ กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประธานคณะกรรมการจัดงาน Princess Cup Thailand 2023 เป็นประธานการแถลงข่าว โดยมีผู้ร่วมแถลงข่าว นายนาราเกตสิงห์ เลขาธิการสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระวินิจฉัยให้จัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand 2023 และทรงรับเป็นองค์ประธานอำนวยการนโยบายวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาขี่ม้า เพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์การแข่งขัน ตลอดจนเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของนักกีฬาขี่ม้าและสโมสรขี่ม้าต่างๆ
ครับก็การแข่งขัน Princess Cup ปีนี้ก็เป็นดำเนินการเข้าสู่ปีที่ 9 นะครับที่กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์สนามเป้านะครับ ซึ่งการแข่งขันก็เกิดขึ้นภายใต้พระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ครับ การแข่งขันนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยในส่วนของการขี่ม้าครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเภทของกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือ jumping ศิลปะบังคับม้า dressage และ eventing นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีในส่วนของการแข่งขันที่เกี่ยวกับบุคคลโดยรอบตัวม้าหรือเบื้องหลังนั่นเอง นั่นก็คือสุดยอดผู้ดูแลม้าแล้วก็สุดยอดช่างเกือนะครับ ซึ่ง 2 บุคลากรเหล่านี้เนี่ยพระองค์ท่านทรงเห็นความสำคัญว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนามาตรฐานความสามารถของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะส่งเสริมไปส่วนความสามารถของนักกีฬาและม้าไปด้วยนะครับ การแข่งขันนอกจากม้าแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็ยังอยากจะโปรโมทให้มันมีการเกิดขึ้นจากบุคคลภายนอกที่อาจจะมีส่วนที่รักสัตว์นะครับ นั่นก็เป็นส่วนของการประกวดสุนัขใช้งานนะครับ แล้วก็สุนัขพันธุ์เล็กนะครับ ก็เป็นความสวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็น combination หรือคู่หูที่จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่ที่รักสัตว์ทั้งคนรักสุนัขและคนรักม้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเข้ามา enjoy กับกีฬาการแข่งขันหรือรายการ Princess ในครั้งนี้ได้ครับ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี แล้วก็ถือว่าเรียกความสนใจได้จากคนภายนอกเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็คือการจัดตลาดนะครับหรือ flea market แล้วก็ food truck นั่นเองครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้าง สนุกสนานและเป็นกันเองนะครับทำให้ทั้งนักกีฬาขี่ม้า ทั้งคนภายนอกที่ไม่เคยเห็นกีฬาขี่ม้าเนี่ยเหมือนใช้ได้เข้ามาใช้ชีวิตแล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันนะครับซึ่งตลาดเนี่ยนอกจากการขายของในลักษณะวินเทจแล้วก็ยังมีในส่วนของ street food หรือ food truck เนี่ยที่จะมาคอยบริการ จำหน่ายอาหารให้กับผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะเข้ามาในงานในครั้งนี้ครับและความพิเศษในปีนี้ครับปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการแสดงดนตรี ซึ่งอาจจะแยกกันในคนละสุดคนละสัปดาห์ แต่คราวนี้เนี่ย ก็ทรงมีรับสั่งให้จัดการแข่งขัน พร้อมไปกับการนำวง Royal Bangkok Symphony Orchestra นะครับหรือดนตรีในสวนเนี่ยมาเล่นนะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงที่มีตลาดหรือ Flea Market ในวันที่ 15 ธันวาคม หรือวันศุกร์นั่นเองนะครับในการแข่งขัน Princess Cup ในครั้งนี้ครับ
จัดตลอด 9 ปีเนี้ยค่ะการตอบรับจาก
ครับ
คนที่เข้าร่วมเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ ผลตอบรับในต้องพูดในมุมของนักกีฬาก่อนนะครับ เพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันขี่ม้า ก็ต้องบอกว่าจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะครับ ในส่วนของผู้ชมอย่างที่เรียนครับ เราได้ตลาดนะครับที่คอย ดึงผู้ที่สนใจในกีฬานะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจในการที่จะมาช้อปปิ้งนะครับเข้ามาเพิ่มขึ้น ผมเชื่อว่าเพิ่มขึ้นทุกๆ ปีครับ แล้วว่าก็หวังว่าปีนี้ก็จะมีจำนวนผู้ที่สนใจเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นไปได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว การจัดงานทุกครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าก็มีกิมมิคอะไรเพิ่มมาทุกปีนะครับ ก็อยากจะลองให้ลองมาปีนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ามีเสียงตอบรับมากน้อยแค่ไหน เราอาจจะมีการเพิ่มกันอีกทีได้ครับผม ก็อยากเชิญชวนนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ก็การแข่งขันจริง ๆ มันถูก ยืดออกมาให้ยาวขึ้น เนื่องจากเรามีการแข่งขันที่ชิงถ้วยของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ FEIC Youth Cup ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 10 ธันวาคมนะครับในส่วนของถ้วยPrincess Cup เนี่ยก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 นะครับและในระหว่างเดียวกันเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของการแข่งจัดการแข่งขันคือ 15 16 17 ก็จะมีทั้งตลาด มีทั้งการประกวดสุนัข มีทั้งดนตรีในสวน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่สนใจแล้วก็ว่างตรงในวันใดก็อยากจะขอเชิญชวนครับ ให้มาร่วมชม ร่วมชิม ร่วมช็อปนะครับ แล้วก็ร่วมสนุกสนานในบรรยากาศที่ค่อนข้างเป็นกันเองนะครับ ซึ่งการเดินทางผมเชื่อว่าค่อนข้างสะดวกมากนะครับ หากไม่สะดวกที่จะขับรถมาเนี่ยใช้ รถโดยสาร BTS ก็สามารถมาลงได้ที่สถานีสนามเป้าครับ แล้วก็เข้ามาที่กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ แล้วก็ฝาก พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์สำหรับงานนี้ต่อออกไปอีกด้วยครับ ขอบคุณครับ